คุณผู้ชมครับหลังจากจิมมี่ไหลเจ้าของสื่อและนักเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงถูกจับกุมตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบ จากการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่วันนี้มีความเคลื่อนไหวสำคัญจากศาลฮ่องกงที่เปิดการพิจารณาคดีเป็นวันแรกครับ รถของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ฮ่องกงนำตัวจิมมี่ไหลเข้าสู่ที่ทำการศาลท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด วันนี้เป็นวันเริ่มต้นพิจารณาคดีภายใต้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ กฎหมายดังกล่าวส่งผลให้นักเคลื่อนไหวทางการเมืองในฮ่องกงถูกจับกุมและดำเนินคดีอย่างต่อเนื่องรวมถึงจิมมี่ไหลมหาเศรษฐีผู้ก่อตั้ง Apple Daily หนังสือพิมพ์สนับสนุนประชาธิปไตยและมีจุดยืนต่อต้านพรรคคอมมิวนิสต์จีน เขาถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวที่สำนักงานของ Apple Daily และถูกตัดสินจำคุก ห้า ปี เก้า เดือนในข้อหาฉ้อโกงฐานละเมิดสัญญาเช่าสำนักงานใหญ่ของ Apple Daily ซึ่งเขาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ จิมมี่ไหลถูกดำเนินคดีภายใต้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติอย่างน้อย สาม ข้อหา หนึ่งในนั้นคือยุยงปลุกปั่นและสมรู้ร่วมคิดกับกองกำลังต่างชาติ มีโทษสูงสุดจำคุกตลอดชีวิต โดยคาดว่าจะใช้เวลาพิจารณาคดี แปดสิบ วัน หลังจากการชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงเมื่อปี สองพันสิบเก้า จีนได้ประกาศใช้กฎหมายความมั่นคงซึ่งครอบคลุมพื้นที่เกาะฮ่องกงมีนักเคลื่อนไหวหลายคนถูกดำเนินคดีนะครับอย่างเช่นโจชัวหว่องที่กำลังถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ ขณะที่บางคนต้องลี้ภัยไปต่างประเทศ ด้านทางการสหรัฐและสหราชอาณาจักรออกแถลงการเรียกร้องให้ปล่อยตัวจิมมี่ไหลซึ่งถูกยื้อเวลาในการพิจารณาคดีมายาวนาน โดยประณามว่าเป็นการกระทำที่ขัดขวางเสรีภาพและการแสดงออกของประชาชน